เลยครับเนี่ย
ตาแรกเลยครับ ตาแรก เฮ้ย ลูกปลาแต่ว่า
ฮะ
น่าจะเป็นลูกปลา
สาวน้อยยาวีกับบ่าว
หลายตอก ไรเหลือตัวแค่นี้แล้ววะ ระวังนะนบนะ เผื่อว่าวิ่ง นบแลที่ปลาเลย
เล็ก เล็ก
เท้าเบ็ดไป
เย็นนะพี่น้อง ฮะ น้ำเย็นเนอะ
อ๋อ ควายว่าเลย เฮ้ย อยู่นิ่งๆ นี่ นี่วิธีจับเห็นไหมท่านผู้ชม ไม่มีคำว่าสะบัด ทุกมือ ห้วนอยู่อะไรอ่ะ อันนั้นนบระวัง ระวังนบระวัง ระวัง ระวัง เอาไว้นู่นมา ข้อมา
ระวังด้วย ระวัง
นบ ปล่อย ปล่อย เอาข้อตั้งก่อน
ระวังด้วย ระวังด้วย ปลาอะไรวะ
ไม่ใช่ เอาวิ่งมากัน วิ่ง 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 โอ้ ช้อน ช้อน เอาข้อมา ข้อมา เร็ว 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 เอา ถือ ขึ้นมาลุกขึ้นมา แรงดีจัง โอ้ยโอ้ย จูนี่จังจับ มาคอมา เล่มันพลิก เล่มันพลิกไง